ใครเอ่ย ใครเอ่ย
ยิ้มยิ้มหวานไหม
ใบอย่างก็
เอ้ย
<laughs> ใบอย่างก็ลูก
ใบภูค่ะ
ไม่พูดค่ะ
ใบภูค่ะ
อืม
เออเล่นกล้องเห็นหรอ
<laughs> เป็นชอบกล้องเลยฮะ สวัสดีเจ้า ลูกเจียงไฮ้มาคิดถึงแม่จังเลยขอสักพันสองพันเถอะเจ้า
อ่ะสองพัน
พระเจ้า
ยังก่อน
พี่เอลไปเอาขี่รถพี่เอลไป
เจ้านะ เลิก
ไปกับเอลกันอายุบ่
ไปเชียงราย
เชียงรายไปก่อน
ไปกระดอก ถ้าไปด้วยไหน
แสงเสียง
ไปปอก
เจ็บป่ะ
แต่วันนั้นวันนั้นป้าฝาก
ไปด้วยปะต๋อง
เจะปะตองเมียเฮามาได้จื่อตองเว้ย
ของมา
เบาหน่อย
ไปเอลอะไรเจ้าคะ
แม่แม่แม่บ้านน้อยๆจะอี้ข้างซะสักหลังเนอะเออ พระพุทธเจ้าหลวง
เอารูปนี้พี่ค่ะไม่เอา
ก็บัจจิไกนะ
ไม่เอา
จิ้งจิ้งหน่อย
แต่งตัวไม่สวยพี่จะไม่ไหน
ตีหันนี่เหมือนบะจิ้งนะ จะหมอก แหมน้อยกว่าเก้าสิบองศาเลยเนี่ย เฮ้ยวิวเสียงของกับเจ้า
โอ้พ่อซ้ายขวาเอาเลย อยากจะซัด
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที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 ่ วัดอะไรอย่างก็ <laughs> วัดพระพุทธเจ้าสีเจียงของ เออมันสกาดเดี๋ยวจะได้ไปพอเร็ว ปุ่นมีแม่งานปลามา อยู่ไกลๆปุ่นโอ้ไทยไกลๆผอมขนาดเลย คันใดก็มาสูงตัวใด <laughs>
ก็ไปไหม
พอได้เหนื่อยถึงตรงนี้แหละถึงตรงนี้
ข้างหน้า
ไม่ได้ขึ้นข้างบนนะถึงตรงนี้ ไหวไหมถามใจดู ไหวก็
เออไปก่อนพอสตางค์อันเหรอ พอสตางค์นี่
ปีสองรอบแล้วนะ
เงินสด ปีแรกเงินสดในกระบอกผมมีพ่อเพได้อยู่นะ
พระผม โอ้พญานาคอยู่นี่ เหมือนเคยหันพญานาคอ่า เขาห้องอย่างก็ ศิลปะแบบเนี้ยมันเคยหันโอ้ย
เฮ้ยหมา
เป็นยัง
เฮ้ยมันคลอดลูกไหมหมาหัว
เป็นยัง ว่าไงคะ
บ่เอา
มีคนกลัวหมา มาเลย
ว้าวกลัวมาโค
เนี่ยฉันยืนเนี่ยถ้านางจะขบขบนานแล้ว
ฮัลโหล
ขึ้นมา
ขึ้นมาได้ที่ไปสิกะ
เอาขึ้นไปก็ได้แต่ เขากลัวเธอแต่ฉันไม่มีอาหารนะ ไม่มีอะไรติดมือมาเลย
ค่ะ
อยู่เชียงของแม่น้ำโขง
อุ้ยรีวิวผัว นี่ถ่ายรูปแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้
โอ้ยตีเหล้าปุ่น
ปางประทานพร มีคำอธิบาย โลกบาดาล เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าพญานาคซึ่งเป็นอีกโลกหนึ่ง
มันย้อนแสงมันอยู่นิ่ง
ที่มีดวงจิตมากมายอาศัยอยู่ไม่ต่างจากโลกมนุษย์หรือสวรรค์แต่มีความเป็นทิพย์เหมือนโลกสวรรค์ เพียงแต่น้อยรองลงมาจากสวรรค์กายนาคยังคงเป็นทิพย์เหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้
ๆบอกตรงว่าโชว์โค้ดคนแก่
และมีอาหารทิพย์ในโลกพญานาคมีทั้งร่างกายคล้ายเทวดาหรือมนุษย์และพญานาคที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานมีการครองคู่ครองเรือนลูกหลานบริวาร
กับข้ามมาขาดเลย เลย
มีผู้ปกครองดูแลกฎระเบียบซึ่งทุกดวงจิตต้องปฏิบัติตาม มีสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับดวงจิตที่ตั้งใจบำเพ็ญโลกพญานาคกว้างขวางมากซึ่งซ้อนอยู่กับโลกมนุษย์ยังอยู่ในความดูแลของพระอินทร์เมื่อหมดวาระก็ต้องเวียนมาเกิดใหม่ตามรอบกรรมของตน
มีความแบบธรรมชาติยิ้มแบบธรรมชาติ
เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ
ได้ได้ แต่หนึ่งสองสามนะสวยจังเลย
อ่าถ่ายรูปกันไปงุงหงิงงุงหงิงนะคะพี่น้องกู้ปันห้าเจ้า
หน้าต่างนารายณ์ไม่เอา ไงวะ
เออ วันนี้ได้ร้อยกว่ารูป เราได้ทิ้งแม่ชีไว้ข้างล่างเพื่อนล่าของเรานะคะ แม่ชีล่า <laughs> กี่สมัยไม่รู้เมื่อก่อนแซวแม่ชีเจ็ดสมัยตอนนี้นาง บวชหลายรอบจ๊ะ ได้ยินแต่เสียง เออ ฮัลโหล นางถ่ายรูปให้ ฮัลโหล ได้ยังเมื่อยแล้ว <laughs> เห็นไหมอุตส่าห์ถ่ายรูป <laughs> เฟอร์ลิซีส กราบเหมือนกันเถอะ ตะกี้มารอบหนึ่งละคุณนายใครมาตุย แวะอูกับเบาน้อยก่อนอีวะเขาก็เลยมาก็สายลุ้นพออูกับเบาน้อยเซตเขาก็ปิกไปฮับ พระพุทธรูป อันองค์องค์หลวงหรือว่าองค์ใหญ่จะอยู่ตังบนปูนเหมือนกัน ยังมีต้องขึ้นเตือเพราะว่าเปิ้นกำลังแปลงเนาะ เดี๋ยวเขาไว้พาตรงนี้ก่อน วันนี้เก็บตังค์ได้บาทหนึ่ง ตอนไปรอรถเมล์ก็เลยบอกว่าสตังค์ไผ่เดี๋ยวไปทำบุญให้โน่ขนลุกยาวยาวยาวก็เลยเอามาทำบุญใครเป็นเจ้าของสตังค์ก็มาเอาเฮเนอร์บุญนี่เนอร์ ถึงกายข้าพเจ้าครอบครัวและท่านเจ้าของเรียนเจ้ากรรมนายเวรตั้งหลายสาธุสาธุ เหนื่อยนะเนี่ยอ้วนเหีย มันเป็นภาพลวงตา ไป เดี๋ยวไว้ปูฤาษีตัว มาละ กองหนุน เงินบำรุงวัดหยอดไปแล้วนะบาทหนึ่งที่เขาปะแต่เจ้า เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ อะไรเธอ แค่นี้หมดแรงเหรอ
ไม่ได้หมดแรง
<laughs> ไหวไหมถามใจดู
แต่ชุดแต่ชุดหัวห้อมที่จะมาวัดเลย
เออนางไม่ได้คิดว่าไปไหนไกล พาจากเทิงมาเชียงของเฮ้อ เป็นไงล่ะ เหนื่อยใจได้ มีมีรูปแล้วรูปหนึ่งสายรุนถ่ายให้เมื่อกี้ <laughs> สายรุนอยู่นู้นเราอยู่ปลายพร้าวนี่ มันจะมีพระ แต่ว่า เราขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราหามุมถ่ายแป๊บ เฮ้ย มาขอพรฤาษีร้อยแปด น้องไว้ฤาษีตรงองค์ฤาษีนี่ตัว แวบ คือ อะไรนะพระพุทธเจ้าสีเชียงของอะไรอย่างสักอย่างนึงเนี่ยจำชื่อไม่ค่อยได้ดี อยู่ อยู่ตัดใดนั่น อยู่ตั้งหลุมปุ้นก็หันแล้วน่ะ จะไปบ้านสายอรุณนะกะ ซอยเส้นหลัง ก็หันเป็นพระตนหลวงๆนี่เนาะแล้วก็สะพาน สะพานเจียงของตั้นท่านอะเวลาเรามาซื้อของกาดกาดวันศุกร์อะ ยืนตรงหันก็หัน เป็นหันไปตั้งพุ่นอะ โดยประมาณ มากราบขอพรขอสิ่งดีๆ
เออคลิปต้องก้มหัวลง เออ เนี่ยเพราะว่าลูกนี้เขาไว้
โอเค วันนี้กลับ กินลมชมวิวพอใจแล้ว เสร็จแล้วกลับได้นะคะแล้วกลับตรงนี้ก็ได้นี่ใกล้กว่า เอาไว้พ่อปู่ฤาษีก่อนลูก ขอพร ขอพรอีกรอบ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ก็ฮู้เลยว่าอันนั้นคือเยอะไปแถว
คนที่ถูกทิ้งเธอรู้บ้างไหม
ก็เลินกระจกเคปิดตู้ฟาบู
ไม่ได้ถูกทิ้งนะขี้เกียจเดิน <laughs> คุณนายสายหยุด
อยู่ไทยไป
สายอรุณ
รู้เลยสิ
เอา เดอะวิวนะเจ้าเดอะวิว พาสาวๆไม่เอาเดอะวิวอ่ะ <laughs> วิวแต่อ่ะ โอ้ยหอมปิกบ้านสักตัวดีก่ะ
เอาของหลังอะไร
ละออนให้คีด้วยว่านะ
ไปนั่งอย่างนี้ไปนั่งน้องไปนั่งเพื่อนเห็นมันมีที่ยืนไปด้วย
ค่ะ
มันก็เพื่อนเห็นที่มันยืนไปเจอ
เครื่องดื่มค่ะ
แล้วกินอาหารได้ก็ล่ะ
แล้วเดี๋ยวจะไปกินหมูท่า
กินข้าวเหรอ อาจจะกินน้ำกินแค่นี้ไปก็
พี่ก็เอาเค้กเอาอย่างมาด้วยกัน
กินนี่เหรอ
รู้ยังเพื่อจะได้คิดเขาไปเลือกเค้กไปเดี๋ยวจะถ่ายอ่ะ
รึง โอ้ตรงนี้ก็โอแล้วเนี่ยข้างล่างก็ได้ไป
เดี๋ยวไปเอาเมนูไปให้เขามันเนาะ
เจ้า ลงไปเลย ลงสิ
อุ้ยฉันไม่กล้าเหยียบนะ
อ๋อสั่งตรงนี้ได้
เนี่ยลงเนี่ยเออ
ไป มีซุ้มมือสั่งตรงนี้เด้อ สวยงามสื่นใจดิดิสเจียงของ
เขากินเค้กอะไร
เดอะวิวเชียงของนะจ๊ะ
เขาใจเขียวไหม
อันนี้แขกตั้งหน้าโอ้โหสื่นใจจังเลย เกิดสายไฟนิดหน่อย
เรียกเจ้าของร้านเอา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 ชามาส่ง แก เอาสภาพมึงดูสภาพกูก่อน
ไปไหนกันเนี่ย
ไปนู่นไปเอาวิวทำของ
เอาอยู่ในน้ำของ
อืมไปอวด
มาเลย
เพื่อน เออตอนนี้สวย
วิว
เปิดว่ากล้องหน้างาม
สวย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 
ทีนี้ขอความเราจะเอาหาเข้าไป สภาพหา
อ้ายมีความสุข
กดเลย
ถามเนี่ย ยังไม่จบ
อุ้ยทำไมผอมจังท่านี้
เหรอ
เออ
สาธุ
พอพอจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแลดูผอม
แล้วก็อ้วนแทนๆนะเนาะ
เมื่อคืนอาจจะงามเนาะ
เนี่ยมาคือ
เฮ้ยเปิ้นเอาเฮ้ยเป็ดไทยอ่ะเขาเป็ดไทย
<laughs>
ฮะ
เคยหันเป็ดใครอะ
มาม่าดูดิ ต้องต้องชมฝีมือคนกล้องยั่วสวยจริง
ขี้โป่งอ่ะ มาหรอ
วันครอบครัว
ก็เอาอ่ะ
ถ้ากินแล้วจะกินเป็นเปื้อน
ก็เอาน้ำแข็งมาหลอกก็จะเสิร์ฟแน่
พอ
แน่
เนี่ย
ไหวก็
แม่คนเห็นเราเรา พอมาหาที่พอ